คือว่าขั้นตอนนี้เนี่ยคือขั้นตอนการบังคับคดีอย่างที่ท่านชัยได้กล่าวแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมีบางฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าการบังคับคดีเนี่ยเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์แต่เพียงฝ่ายเดียว อันนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะครับเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเขาพยายามอธิบายว่างานนี้ศาลไม่เกี่ยว มันจบสิ้นแล้ว อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ มันเป็นการ บังคับคดีเนี่ยมันจะมีคาบเกี่ยวระหว่าง กรมราชทัณฑ์นะครับ เรือนจำแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคือศาลก็ยังมีอำนาจอยู่นะครับ ก็ต้องคอยมอนิเตอร์หรือติดตามว่าการบังคับคดีเนี่ยทำได้ถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเมื่อมีคุณชาญชัยเนี่ยนะครับ พบเห็นว่ายังไม่มีการบังคับคดีอย่างถูกต้อง จึงมาร้องตามข้อบังคับที่ 62 นะครับของข้อบังคับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ว่าบุคคลใดที่พบเห็นว่ามีการกระทำผิดระหว่างบังคับคดีเนี่ยสามารถมาร้องต่อศาลได้นะครับ เพราะฉะนั้น ขอเคลียร์นิดนึงว่าการบังคับคดีไม่ใช่เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์แต่เพียงฝ่ายเดียวศาลเนี่ยนะครับยังมีอำนาจอยู่นะครับคราวนี้เนี่ย เมื่อวันที่ 23 สิงหาเนี่ยนะครับคืน 22 ต่อ 23 สิงหา 2566 เนี่ยทักษิณได้เปลี่ยนสถานที่จากเรือนจำไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ โดยมี ความเห็นของแพทย์ทั้งที่ราชทัณฑ์และที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยให้อยู่ตลอด 180 วันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะมีส่วนสำคัญนะครับ ถ้าองค์คณะท่านจะพิจารณาว่ามีส่วนสำคัญ ที่จะบอกว่าอันนี้เนี่ยแสดงว่าการบังคับคดียังไม่เกิดขึ้นแม้แต่วันเดียว นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะ มีผลต่อการพิจารณาว่าการบังคับคดีเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง และในส่วนที่ 2 คืออีก 180 วันหลังเนี่ยนะครับ การพักโทษนะฮะที่อนุญาตโดย รัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่องเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ถ้ารวมทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับศาลนะฮะโดยองค์คณะเนี่ยพิจารณาเห็นว่ามันไม่ถูกต้องทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับ ท่านก็อาจจะ มีหมายนะครับที่จะบอกว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยอาจจะต้องกลับมาสู่เรือนจำนะครับ ตามหมายเดิมนะครับ ตามพระบรมราชโองการเดิมที่ให้จำคุก1 ปีครับ